และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup สวัสดีคนดูทุกช่องทางพวกผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับอ่าวันนี้มันเป็นทำคลิปแยกมาเพราะว่ามันถึงเวลาที่ผมดองมาจนถึงเวลานี้แล้วจริงๆผมคุยกับคนดูในไลฟ์อยู่นะนี่ผมก็อัดจากในไลฟ์มานะครับก็เนี่ยครับคนดูบอกให้เปิดได้แล้วนะครับพอดีใครอยากดูก็ดูไลฟ์ย้อนหลังแล้วกันนี่วันนี้ครับผมทำเคลียร์ quest topic ไปหลายส่วนแล้วมันก็เลยจะได้กล่องที่เป็นกล่องเงินเดี๋ยวผมรับให้ดูเลยแล้วกันนะครับจริงๆผมเปิดกล่องแรกไปแล้วแต่ว่าอ่าเลเวลยี่สิบเราจะได้ทั้งหมดสามกล่องแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันจะบอกว่ากล่องนี้มันดีมากเลยนะแล้วก็เลเวลสามสิบได้มาอีกสามกล่องสี่สิบได้มาอีกห้ากล่องห้าสิบได้มาอีกห้ากล่องครับแล้วก็หกสิบได้มาอีกหกกล่องเรียกว่าเจ็ดสิบได้มาอีกเจ็ดกล่อง ผมก็เลยมีกล่องทั้งหมดยี่สิบเก้ากล่องครับทุกคนโหกล่องนี้เนี่ยมีคนได้ของเยอะมากแต่มันไม่มีบอกนะว่ามันได้อะไรซึ่งถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากรู้ว่ากล่องนี้หาจากไหนเนี่ยมันหาจากการฟาร์มปกติเลยนะหาจาก daily เมื่อเราฟาร์มถึงจุดหนึ่งเนี่ยจะมีโอกาสได้กล่องศูนย์ถึงหนึ่งกล่องถ้าเราได้มาเนี่ยกล่องเนี้ยมีโอกาสได้ของดีมากๆเลยซึ่งผมแสดงตัวอย่างให้ดูยังไม่หมดมีโอกาสได้การ์ดแพงๆอย่างสีม่วงการ์ดวัวมีโอกาสได้ขวดที่แบบว่าน้ำยา อี เอ็กซ์ พี ที่ทุกคนหากันเนี่ยขวดแบบนี้ครับเอาไว้ลงดันเนี่ยและที่สำคัญมีโอกาสได้การ์ด เอ็ม วี พี ด้วยนะครับโอ้โหคือมันเป็นขวดที่ดีมากแล้วเท่านั้นไม่พอนะทุกคนไอ้ที่พีคยิ่งกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ยไอ้กล่องเนี้ยมันมีโอกาสได้ของตีบวกครับซึ่งทุกคนจะใส่ของอะไรอยู่ไม่รู้ใบมันจะกดใช้แล้วไปตีบวกของได้เลยอันนี้ดีมากๆดีสุดๆไม่จำกัดขั้นนะครับซึ่งมีคนในช่องแชทแล้วก็มีคนใน Facebook โพสต์ได้กันไปหลายคนแล้วนะครับซึ่งใบมันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้อย่างเช่นอันนี้มันเป็นใบบวกหก voucher ใช่ไหมพอผมกดใช้ปุ๊บเนี่ยผมจะเลือกตีบวกหกอะไรได้เลยโดยแบบไม่เสียสักบาทไม่เสียเวลาด้วยอ่าไอ้กล่องนี้เนี่ยมันก็จะมีไอ้ใบเนี้ยแต่เป็นบวกสิบห้าบวกสิบสองบวกสิบอยู่ข้างในด้วยแต่คราวนี้คือดวงคุณนะก็ต้องดีด้วยนะเพราะว่าการเปิดเนี่ยทุกคนเปิดเสร็จอะทุกคนจะได้ตัวดูจะดีสุดเนี่ยทุกคนต้องแบบว่าเอ่อ daily bonus ทุกคนต้องเปิดให้ได้กล่องนี้เปิดกล่องเงินให้ได้กล่องนี้ก่อนกล่องนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า Master Adventure Chest ซึ่งกล่องนี้เนี่ยมันถึงจะได้ของดีเริ่มจากเปิดกล่องเงินให้ได้กล่องทองอันนี้ก่อนพอเปิดได้แล้วปุ๊บเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีการ์ดบอส เอ็ม วี พี มันจะมีใบตีบวกมันจะมี นู่นนี่นั่นโน่นเยอะมากๆ ผมถึงบอกว่ากล่องเงินเนี่ยสำหรับผมเนี่ย ผมหาคลิปดูหา database ดูมานานมากแล้ว ผมไม่เคยเจอใครลงข้อมูลเกี่ยวกับว่าไอ้กล่องนี้เนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง แต่นับวันเวลาผ่านไปที่ผมเล่นตั้งแต่ closed beta จนถึงปัจจุบันเนี่ย มีคนได้ของดีๆจากกล่องนี้เยอะมาก แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่เปิดกล่องเมื่อกี้แล้วได้ Master Adventure Chest คุณต้องเปิดให้ได้ของนี้โดยกล่องนี้มันเขียนระบุไว้ว่า เมื่อคุณทำงานหนักทุกๆวันเนี่ย มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ของดีๆ และแน่นอนจะมีสิทธิ์ได้รางวัลอย่างรางวัลที่ชื่อว่า Luxurious Reward ซึ่งผมบอกแล้วว่ามันคือของที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ มันได้กล่องนี้ยากมากๆ แปลว่า ยี่สิบเก้า กล่องของผมเนี่ย ผมต้องเปิดให้ได้กล่องเมื่อกี้อย่างน้อยกล่องสองกล่องผมถึงจะพอได้ลุ้น ผมถึงจะพอได้ลุ้น เรามี ยี่สิบเก้า กล่อง เดี๋ยว เก้า กล่องเนี่ยเราจะกดทีละคลิกแล้วกัน ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นไปด้วยกัน และเดี๋ยวหลังจากนั้นกดอีกทีละสองหรือห้ากล่องผมยังไม่รู้นะครับ ก็มาเลย เพื่อนผมได้การ์ดบอสสปาชายจากกล่องนี้นะครับหนึ่งกล่องแรกเงิน เจ็ดแสนห้าหมื่น ครับ เป็นไง เจ็ดแสนห้าหมื่น นี่เยอะนะใช่ป่ะ เออ กล่องแรก เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ กล่องที่สองครับ ผมขอถ่ายรูปกล่องไว้ก่อน ทำปกคลิปครับ กล่องที่สองครับ เงิน ห้าแสน โอ้โห นี่มันแจกเงินกันอย่างนี้เลยเหรอ แจกเงินกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห กล่องที่สาม โมล่าคอย อันนี้เหรียญละแสน เหรียญละสิบห้าเหรียญอะสิบห้าเหรียญผมไม่แน่ใจว่าเหรียญละเท่าไหร่ผมลืมว่ะ ห้าหมื่นมั้ง น่าจะเหรียญละห้าหมื่น เหรียญละสี่หมื่นอ่ะสิบเหรียญก็สี่แสน สี่ห้ายี่สิบ หกแสนโดยประมาณ ส่วนใหญ่ของที่มันออกจากกล่องเนี้ยมูลค่ามันสูงหมดเลยเห็นปะมูลค่ามันสูงหมดเลย กล่องที่สี่ครับ ปั๊บ Mysterious Card Album การ์ดใบนี้เนี่ยก็ประกอบไปด้วยการ์ดสีเขียวสีฟ้าสีม่วงมากมาย ซึ่งผมถึงบอกว่ากล่องนี้มันแจ่มจริงๆ ผมเปิดคลิปนี้ให้ดูเพราะว่าผมจะได้เปิดไปอธิบายของไปให้ทุกคนเนี่ยฟังไปด้วยแบบนี้นี่แหละนะครับ มันนานหน่อยแต่ว่าทุกคนจะได้ผู้เล่นใหม่จะได้เข้าใจว่าอ๋ออะไรมันคืออะไร อันนี้เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีการ์ดแพงๆอยู่ อย่างเช่นวัวเห็นปะวัวเนี่ยใบละหกสิบกว่าล้าน หรือว่าทุกคนก็จะมีสิทธิ์ได้การ์ดที่มันแพงแต่หายากหลายๆใบมากมายอย่างม้าดำอ่าจะไปล่าเองก็ไม่ไหวเห็นไหมยี่สิบล้าน แล้วก็ยังมีการ์ดที่มันแทบจะเปิดหาไม่ได้เลยอย่างมาดุกที่ฆ่ามันกันไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาใช้บริการกันในอันนี้เดี๋ยวดึงยากๆอย่างมูหนักก็อยู่ในนี้ด้วยเพราะฉะนั้นไปเลย แต่ผม <laughs> ผมได้แค่การ์ดสปอร์นะ ซึ่งถามว่าดีไหม ผมก็ดี เพราะว่าผมจะได้ปลดสมุดบวก เอ็ม เอ ที เค ขึ้นมาอีก ในฐานะนักเวทปั๊บ เห็นไหม พลังเวทผมก็แรงขึ้นไปอีก บอกแล้วว่ากล่องนี้ดีทั้งขึ้นทั้งล่อง แล้ว Red Playing Card Pack อันนี้บอกเลย มีเงินก็ซื้อไม่ได้ หายากสุดๆ เพราะเราจะต้องเอาไปบริจาคขอพรกิว โอ้โห ดูดิ เอาไปขอพรกิว อันนี้คือของคุ้มนะเนี่ย นี่ผมเปิดมายังคุ้มอยู่เลยนะ ช่องแชทที่เม้นมาเดี๋ยวผมไปอ่านนะครับต่อกล่องที่หก อ่า อันนี้เหมือนจะแตก แต่ช้าก่อน สองชิ้น ชิ้นละห้าแสน ถ้า ถ้าเอาไปใช้จริงๆ หนึ่งล้านนะครับ แปลว่านี่มันกล่องโคตรดีนะครับ เปิดต่อ น้ำผึ้งสามอัน อันนี้ อันนี้ไก่ อันนี้ไก่ อันนี้ผมผมผมแตก อ่า เหมือนเดิม Mora Coin สิบห้าอันหกแสนคำนวณไว้แล้ว มันจะเร็วหน่อย ถ้าเราคำนวณไว้แล้ว Oracle Crystal อ่า อันนี้ก็คือในส่วนของการถ้าซื้อเนี่ยนะ ถ้าซื้อเนี่ย โอ้ผมกดผิดอีกแล้ว ถ้าซื้อเนี่ย Oracle Crystal เนี่ยจะอันละแสนเลยทีเดียว อันละแสนทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคุ้มอยู่แล้ว การที่เราได้ Oracle Crystal มาถึง สิบ อัน แปลว่าได้เงินทั้งหมด หนึ่ง ล้านนะครับแต่ผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ Oracle Crystal เนี่ยก็เรียกว่าใช้ในการออฟในส่วนของหลัง ในส่วนของหลัง ในส่วนของหาง ก็เรียกว่าเป็นของแพงของหนึ่งเลยนะครับ ล้านหนึ่งโอเค เปิดต่อ Noland Card ยี่สิบ อัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าคุ้มหรือเปล่า เพราะว่า Noland Card ปกติแล้วเนี่ยห้าสิบ อันเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ยี่สิบ อันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ มันไม่ค่อยคุ้มหน่อย แต่ผมเนื่องจากว่าไม่รู้อะไรผมขอเปิดเลยก็แล้วกันนะครับ อยู่ๆก็อยากเปิดนะครับ ก็ให้มันยำกันอยู่ในคลิปเดียวเลย เปิดโอแลนทีเผลอไปหนึ่งที กลางคอนเทนต์เปิดกล่องบุ๋ยออกมาโลต้าไซโลนะครับ สายคิถูกใจสิ่งนี้ แต่สายเวทไม่ถูกใจครับสายเวทไม่ถูกใจเลย เพราะว่าโลต้าไซโลเนี่ยมันไปบวกคิบวกคีแดม แต่ว่าราคา สามสิบ ล้าน อ่า เราก็ไปดูว่าขายออกไหม คือตอนนี้ทั้งแอด ทั้ง Knight ทั้ง sniper เนี่ย ก็ล้วนอยากได้การ์ดนี้ไปทำดาวทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราลองขายดูเราเห็นว่า โอ้โห มีขายอยู่ แปดร้อย ใบ ก็เก็บเข้าสมุดเอาไว้ย่อยดีกว่านะครับ อ่า ไว้ย่อยดีกว่า ไว้ย่อยกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับ เอาละยังเปิดไม่เสร็จนะ นี่กล่องเรามันเปิดเพลินๆนะครับ ไปต่อ Bloodstained Iron Ball นะครับ อันนี้คือเป็นประดับนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าประดับเนี่ยมันขายได้ แปด ล้านจริง แต่มันขายออกไหมก็ไม่รู้ก็ช่างหัวมันนะครับ อันนี้ไม่ค่อยคุ้มนะ ไม่ค่อยคุ้ม เปิดต่อครับ Rough Elunium โอ้โห น้อง เริ่มไม่ดีแล้ว ไหนอะกล่องแดงที่ผมบอกอะ Rough Elunium อันละเท่าไหร่ครับ หมื่นเดียว ยี่สิบ อันก็แค่ สองแสน ไม่คุ้มครับ Mora Coin สีทองนะ นี่จะทำให้ได้ออฟแมวในในการทำออฟแมวที่ option สูง ซึ่งอันละหนึ่งสองแสนเลยทีเดียวนะ มีสองอันคือสี่แสนก็ถือว่าไม่แย่อะไร แต่ก็ไม่ดี เปิดต่อ Dragon Coat of Dragon Scale อันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมของเอ่อขายไม่ออกนะครับ เปิดต่อ Oracle Crystal เริ่มไม่ดีแล้ว ผมว่าเริ่มไม่ดีแล้ว เปิดต่อ Mora Coin จาก สิบห้า เหลือ สิบ อัน ผมว่าผมว่าเริ่มแย่แล้ว ผมว่าไม่ไม่ดีแล้ว อันนี้อันนี้ไม่ดีแล้ว ผมผมผมคิดว่าผมจะต้องไปเอ่อไปไปเมืองอื่นละ ผมว่าพายอนน่าจะดีนะว่าพายอนน่าจะดี ผมว่าพอนเนล่ามันมันก็ไม่ไม่ค่อยดีแล้วครับ เหมือนจะดวงไม่ดีแล้วครับ โอ้ ช่องแชทในเอ่อในในไลฟ์รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมมาตอบนะพอดีผมทำคอนเทนต์อันนี้อยู่ครับ พายอนหนีขึ้นเข้าเมืองพายอนไปเลยครับ อืม ไม่ไหวครับ โอ้โห มามาเปิดในพายอนดีกว่าครับ ไป โอลียี่สิบก้อน โอลียี่สิบก้อนถือว่าได้ใช้ แต่ก็ไม่ดี Crystal Memory อันราคา เจ็ดหมื่น สิบ อัน เจ็ดแสน ถือว่าโอเค มีโอกาสได้ใช้ ไป หินอันนี้ดี หินอันนี้ดีมาก หินอันนี้ดี สะสมเอาไว้ เอาไว้สำหรับใช้ในการออฟแมวการันตี ไป โอ้ยล็อบโอลิแย่กว่าโอลิอีกตอนนี้ ผมว่าผมเจ๊งละ อ่า Mysterious การ์ดอัลบั้มการ์ดอัลบั้มผมยังโอเคนะ มันได้ปลดสมุดไป ชอนชอนการ์ดนะครับ ทุกคนชอนชอนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการ์ดที่ราคาก่ำมาก แต่ว่ามันบวก def ก็ถือว่าโอเคแล้วกันปลดสมุดนะ เป็นคอนการ์ดที่ไม่เคยปลด Oracle Dust อันนี้ใช้สำหรับการออฟแมวในส่วนปากส่วนตานั่นเองนะ แต่ว่าผมก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไปเกาะโวคาโนเอาไปย่อยหา Metal Glow ไม่ดีครับ ไปอาเทนาอันนี้ดีหน่อย อันนี้คืออย่างน้อยๆเนี่ย มันแบบว่าเป็นของบอสย่อยราคาเหมือนกันเลยห้าแสนไป <gasps> มาแล้ว อันนี้คือคุ้มแน่นอน คุณได้การ์ดมาสองใบ แล้วคุณได้กล่องทอง มาแล้วเว้ย มาแล้วครับ ทุกคนอันนี้แหละ คนจะรวยมันจะช่วยไม่ได้จากอันนี้แหละ ผมจะบอกให้ เปิดการ์ดก่อน Mutant Disposis โอเค โอเค เก็บเข้าสมุดไป มาแล้ว มาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดตอนท้าย เดี๋ยวค่อยเปิดตอนท้าย อีกสี่กล่องอันนี้ก่อน เอาสี่กล่องนี้ก่อน อ่า โลกีเนลนี้ไม่ค่อยมีราคาขายไม่ออก เดี๋ยวเราไปย่อยเป็นโกลเมทัลโนแลนโอเค เกรดเนเจอร์ ชิปหายแล้วยี่สิบเก้ากล่องผมได้กล่องเทพมาแค่กล่องเดียว ถ่ายรูปไปก่อนยี่สิบเก้ากล่องได้กล่องเทพมาแค่กล่องเดียวครับ โอ้ย เอาละครับ วินาทีชีวิตไม่รู้จะรอดหรือเปล่าหนึ่งไป โอ้โหได้คุมนะได้ปาก แต่ผมดึงได้แล้ว แต่แต่เขาเขาหากันให้ควักไปหมดแปนอันนี้ โอ้เขาหากันให้ควักไปหมดครับทุกคนโอ้ โอ้มันของดีครับ แต่โอ้มันมันมีแล้วครับ โอ้ยแต่เห็นไหมว่าของมันดีมากครับ กล่องมันของดีมากคือ อันนี้ขายเนี่ยคนดึงอยู่เจ็ดร้อยคนเห็นปะไอ้คนดึงอยู่เจ็ดร้อยคนหายากมากขายนะมันออกแน่ๆโอ้ เรียบร้อยเลยพี่น้องก็นี่แหละครับ การเปิดยี่สิบเก้ากล่องผมจะบอกว่ากล่องมันหายากจริงๆครับเดี๋ยวผมขอไปอ่านเม้นต์คนดูในไลฟ์ก่อนยังไงก็หวังว่าจะสนุกกับการชมคลิปแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับติดตามกันแล้วก็มาดูไลฟ์ได้นะครับเดี๋ยวไปอ่านเม้นต์ก่อนเจอกันครับ